ถ้าถ่ายมาแล้วไม่ให้ดู ถ่ายมาทำไมวะ สวัสดีทุกท่านครับ ผมอยู่สู่รายการบ่นเก่งครับ ผมเก่งมานั่งบ่น วันนี้ขอเป็นประเด็นการบ่นบ่นอันไหนวะแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่มีโพยอยู่ เราจะมาบ่นเรื่องงงๆในวงการข่าวบนทีวีนะครับ ใช่ คือโอเคในช่วงชีวิตเนี่ยฉันได้กลับมาดูทีวีแล้วเว้ย คือแบบก็มาอยู่ อยู่บ้านต่างจังหวัดออกมาจากการเรียนปีนึงอ่าไม่ได้อยู่หอก็มาอยู่บ้านมันก็มีทีวีดูแล้วนะครับ เปิดโลกทัศน์ให้ตัวเอง ไม่ได้ดูข่าวเพียงโซเชียล เราก็เลยได้เห็นเรื่องงงๆแปลกๆ ซึ่งสมัยนี้ เอาเอาพูดพูดว่าสมัยนี้นะ เพราะถ้าพูดสมัยก่อนมันก็คนเรามันแก้อดีตไม่ได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันด่าก็พอนะ เอ่อ เรื่องแรกนะครับก็คือผมงงที่ว่า เวลาข่าวหรืออะไรเงี้ยที่แบบมาเราได้ดูกันใน ในข่าวบนทีวีเนาะหลายอันนะ แหล่งที่มามาจากในโซเชียล คือปกติเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนก็จะเป็นข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวหน้าหนังสือพิมพ์ก็อาจจะมาจากโซเชียลอีกทีหนึ่งถูกปะ เออแต่ว่าช่วงนี้ก็จะแบบมีการอ้างอิงแบบเป็นแหล่งโซเชียลเลยอย่างเงี้ย ซึ่ง อ่าเราว่าไม่ได้ในฐานะที่ว่า อันนี้มันจะเป็นสารเป็นจุดจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยเออที่แบบถ้าเกิดว่าเขาจะแบบว่าเหมือนไปสืบให้หรือว่าแบบ เราส่งทีมข่าวไปสอบถามโดยตรงอันเนี้ยผมว่าโอเคนะครับ แต่ บางทีถ้าเป็นช่วงแรกๆของประเด็นนั้นอ่ะ มันจะไม่มีอะไรอย่างนั้นเลย ก็ ก็คือมันไม่มีเลยอ่ะ มันก็แบบข่าวโซเชียลแล้วก็เดี๋ยวมาคอยติดตามความคืบหน้านะ ก็คือไม่ต่างอะไรกับการที่กูดูข่าวนี้บน Facebook หรือว่าดูอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการ ปรับปรุงเนื้อหาเอามาเล่าหรือว่าความเข้าใจหรือว่าเออกูไม่ต้องอ่านเองไม่ต้องเป็นตัวอักษรก็เป็นตัวหนังสืออะไรเงี้ยไปนะฮะอันต่อมานะครับเมื่อกี้นี้สั้นๆเนาะอันต่อมาอันที่ผมผมงงง ว่าทำไมซึ่งเป็นอันหลักที่ว่าเราอยากมานั่งทำคลิปนี้ด้วยแหละคือ ถ้าไอ้ที่ถ่ายมาครับภาพที่เขาถ่ายมาทั้งหมดนะนะไอ้ที่เขาอุตส่าห์แบบ เรนเหตุ อ่าละเหาะละเหตุเหน็ดเหนื่อย เพื่อที่จะได้ภาพพวกนั้นมา แล้วเป็นภาพที่มันไม่น่าดูอ่ะ หรือเป็นภาพผู้เสียชีวิตอะไรเงี้ย พี่จะถ่ายมาทำไมถ้าพี่จะถ่ายแล้วก็ปิดเซ็นเซอร์บางเจ้าก็เป็นโมเสกเป็นเบอร์เบอร์ บางเจ้าก็เป็นแถบดำเขียนว่าเซ็นเซอร์ ก็คือยังไงก็ตามก็คือไม่อยากให้กูเห็นแต่ถ้าไม่อยากให้เห็น ถ่ายมาทำไม กลัวไม่เชื่อหรอว่าเป็นอุบัติเหตุคืออุบัติเหตุได้ใช่เอออ่ารถชนเห็นสภาพซากรถอันเนี้ย โอเคเชื่อสภาพซากมอเตอร์ไซค์อันนี้เชื่อ อ่าเป็นมอเตอร์ไซค์คาอยู่กับรถบรรทุกเอาโอเคอันนี้เชื่อ เป็นรถกู้ภัยกำลังทำหน้าที่อันเนี้ย อันนี้ก็รู้แล้วแม้ว่าเออมันก็ได้แล้วผู้บรรยายก็ผู้ประกาศข่าวอ่ะเขาก็ เขาก็พูดไงก็เออมันมีผู้เสียชีวิตเนี้ย แต่แต่พี่ก็ถ่ายมา แล้วถ่ายมาทำไงไม่ให้กูดูยังไง เวอร์ชันออนไลน์จะเห็นเต็มๆเหรอก็ไม่ใช่ไงมันก็เหมือนในทีวีนั่นแหละ พี่ก็ปิดภาพเหมือนเดิมอ่ะ หรือยังไงแบบ อาจจะลงหนังสือพิมพ์ แล้ว แล้วจะไม่เซ็นเซอร์เหรอก็ไม่ใช่นะก็เซ็นเซอร์นะ เออเอาไม่ต้องถ่ายดีกว่าไหมไม่ต้องถ่ายให้มันเห็นน่ะคือถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆแล้วเราสามารถใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกแบบ common sense ว่า จะประกอบภาพส่วนที่เหลือส่วนที่เราไม่เห็นนะว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยเออ เพราะว่า เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นสภาพใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงเขาเขาที่นอนเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วอะ เราเราไม่จำเป็นต้องเห็นสภาพนั้นก็ได้ถูกปะเราแค่รู้ว่าโอเคเขาไม่อยู่กับเราแล้ว ถ้าอยากให้เห็นหน้าเห็นหน้าเต็มๆใช่ไหมเขาก็จะใส่อินเสิร์ตหน้าอีกทีนึงว่าโอเคผู้เสียชีวิตหน้านี้นะเป็นคนนี้มีความสัมพันธ์ยังไง เมียไล่ออกจากบ้านไปกินเหล้าเมาก็เลยต่อยกับเมียเมียก็เลยเอาอีโต้สับหัวอะไรเงี้ยเออ อะไรอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมก็ผู้ผู้บรรยายผู้ประกาศข่าวเขาจะเป็นคนบรรยายสถานการณ์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ต้องมีภาพสภาพอะนะ โอเคไอ้ภาพมันจะมีภาพบางส่วนนะที่ อ่าเป็นการได้รับบาดเจ็บอันเนี้ย อันนี้อันนี้ขอชื่นชมอันนี้ขอชื่นชมคือ อันเนี้ยคือมันไม่อยู่ในจุดที่ว่ามันถ่ายไม่ได้โอเคมันถ่ายมาว่าอ่าเป็นแบบบาดแผลยังไงเออแบบหัวแตกหรือว่าเป็นรอยโดนฟันอะไรอย่างเงี้ยผมผมชื่นชมมากกับการที่ อ่าเขาทำให้เป็นขาวดำเฉพาะตรงนั้นตรงที่มันจะเป็นสีแดง อันนี้ดีครับคือเราเห็นภาพแต่มันจะไม่น่ากลัวมากเพราะมันจะเป็นขาวดำมันจะไม่เห็นความแดงความอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วอันนี้ดีมากแต่ อันนี้ผมผมว่า เราเราเพราะเราดู ผ่านๆสื่อนอกอะเนาะ ไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่ยุโรปญี่ปุ่น มีโอกาสได้ผ่านไปดูบ้างนะครับเวลามีเรื่องข่าวอาชญากรรมหรือว่ามีข่าวอะไรที่แบบมีผู้เสียชีวิตก่อจลาจลหรืออะไรพวกเนี้ย คือที่ญี่ปุ่นในการทำงานเขาอะเวลาเขาไปถึงที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยเขาจะเอาเหมือนผ้าสีฟ้า เอามาบังเอามามาบังตรงนั้นในบริเวณที่เขาจะทำการจัดการแบบเช็คผู้ได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาจะปิดบังตรงนั้นซึ่งเวลาสำนักข่าวถ่ายเขาก็จะถ่ายแล้วก็จะเห็นเป็นผ้าสีฟ้า อ่าแล้วทุกคนก็จะเข้าใจตรงกันว่าโอเคแม่งไม่รอดหรอกที่อยู่ในนั้นน่ะเขากำลังจัดการอยู่แล้วเดี๋ยวเขากำลังจะห่อแล้วก็เอาขึ้นรถไปอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะมีการเห็นการขนย้ายที่แบบว่าอยู่ในห่อแล้วใช่ไหมเราจะไม่เจอสภาพอันน่ากลัวนะครับ แต่ของไทยไม่ไงไอ้ที่พี่เขาถ่ายมาก็คือถ้าไม่เซ็นเซอร์อ่ะก็เห็นเต็มๆแต่ผมวอนจริงๆว่าถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ใช้อ่ะ ถ้าพี่ไม่ใช้ผมขอได้ไหมว่าพี่ไม่ต้องถ่ายมา พี่ถ่ายหลังแบบรถกู้ภัยพี่พี่กู้ภัยกำลังทำงานแล้วพี่ก็เสยให้มันเหนือจากพื้นมานิดนึงให้มันไม่เห็นให้เห็นแบบกู้ภัยกำลังแบบงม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 อะไรเงี้ย ก็ตกไม่ได้ใช่ไหมแถบ แถบข่าวมันจะบังใช่ไหม ยังไงได้ล่ะถ่ายรถกู้ภัยถ่ายอะไรก็ได้ มีผู้เสียชีวิต ถ่ายไงก็ได้ขอร้องไม่ต้อง ไม่ต้องถ่ายไอ้นี่มาไม่ต้องถ่ายไอ้ซากมา เพราะพี่ก็ไม่ใช้อยู่ดี ใช่ไหมแล้วพี่ก็ต้องไปติดตาพี่ก็เล่นไม่ถ่ายทีแรกแล้วไอ้ภาพมันสื่อว่าตรงนี้มีผู้เสียชีวิตอยู่ อ่าให้มันให้มันเล่าเรื่องด้วยภาพโดยที่ไม่ต้องเห็นก็ได้อะไรเงี้ยคือพี่จะไม่พี่จะกลัวทำไมคนจะไม่เชื่อข่าวทีวีอะ เออแต่ข่าวทีวีเดี๋ยวนี้บางทีมันก็นั่นแหละมันจะโยงกลับไปข้อแรกเพราะข่าวทีวีเอาข่าวโซเชียลมา ข่าวโซเชียลมันก็ไม่ได้น่าเชื่อถือทั้งหมด อาจจะเป็นความข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ลุ้นเอานะครับแต่ว่าบางทีพี่ข่าวเขาก็เอามาทั้งหมดไงก็ ไม่รู้นะครับแต่ นะมันตามยุคตามสมัยเนาะมันไม่ต้องรอแบบว่าเหตุเกิดที่สน.แล้วก็ไปที่สน.แล้วก็ไปเอาข่าว ไอ้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าปัจจุบันน่ะยังมีก็คือข่าวปกติข่าวเออออกหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย ดีไม่ดีนักสำนักข่าวออนไลน์บางที่อ่ะก็ได้ข่าวมาจากน่าจะได้ข่าวจากแบบเออสน.ใช่ไหม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นข่าวจากโลกโซเชียลซึ่งบางทีก็เดี๋ยวเป็นข่าวแบบมาเติมให้เต็มอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็มันมีคนเอาเรื่องนี้ไปลงใช่ไหมแล้วก็จะแบบเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลนั้นๆอะไรเงี้ยมีการพูดคุยกันมีอะไรอย่างงี้แล้วก็จะไปออกโหนกระแสที่สุดนะครับ ก็ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องบ่นในวันนี้ก็สรุปง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าจะถ่ายซากก็อย่าถ่ายเลย เพราะพี่ถ่ายไปก็ไม่ใช้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ให้มันลกลูกตานะฮะ เล่นเป็นภาพแล้วก็อาจจะ gradient ทำ tint ให้มันขาวดำ มองไม่เห็นสีแดงอะไรแค่นั้นก็พอแล้วนะครับให้ภาพมันเล่าเรื่องว่าตรงนั้นมีคนบาดเจ็บตรงนั้นมีคนเสียชีวิตไม่ต้องถ่ายเขา ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรขนาดนั้นภาพที่ได้มาสุดท้ายก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องมาปิดอีก อืม วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับอย่าลืมติดตามชมโซเชียลด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Twitch Blue Sky หรือ Facebook นะครับ มีอะไรก็จะไปบ่นไปแจ้งไปคุยที่นั่นนะมีเรื่องอะไรอยากให้บ่นนะครับก็ลองพิมพ์ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองคุยในประเด็นนั้นกันถ้ามีโอกาส วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ดูถึงตอนนี้ครับสวัสดีครับ